สวัสดีครับ ข่าวดีๆ เช้าวันนี้นะพี่น้อง กรองไม่กรองออกทีวีมีเนื้อหา รวบอำนาจปฏิบัติรัฐสภา ภูมิปัญญาเกมการเมืองเรื่องชาชิน อยากฝากความถามไถ่ส่งไปถึง ท่านผู้ซึ่งเหล่าพี่น้องในท้องถิ่น ให้โอกาสไปทดแทนคุณแผ่นดิน ไม่ได้ส่งไปโกงกินชาติบ้านเมือง เขามอบหมายให้คุณแทนคุณชาติ ให้ไปใช้ความสามารถให้ครบเครื่อง ไม่ได้ให้ไปสร้างฉาวข่าวคุ้งเมือง สร้างรอยร้าวความขุ่นเคืองเป็นเรื่องราว เกียรติศักดิ์ศรีที่ได้รับนับคุ้มค่า ถือเป็นหน้าเป็นตาในถิ่นด้าว ถ้าจะเปรียบความโดดเด่นก็เป็นดาว ที่ใสสุขแวบวับวาวเข้าสภา ซื่อสัตย์สุจริตจิตมุ่งมั่น ตามสัญญาที่ผูกพันขันอาสา ไม่ลืมตัวลืมคำมั่นคำสัญญา เข้าสภามาได้จะไม่ลืม อาถรรพ์รัฐสภาช่างน่าคิด หลายๆคนเสียจริตไม่หลงปลื้ม อำนาจยศถาเงินตามาคันตรึม จะหลงลืมคันสัญญาประชาคมครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์ ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ทุกบุญที่เราทำล้วนมีผลอันยิ่งใหญ่ที่จะติดตามเราไป ทุกภพทุกชาตินะครับ